วันนี้นะครับผมเรามาในโหมด rank กันนะครับผมเป็นโหมด rank แบบ two man squad หรือว่าระบบ1ต่อ2นั่นเอง ก็คือเรากดมาคนเดียวแต่ว่าศัตรูจะมี 2 คนนะครับ ก็มาเล่นกันตามสไตล์ฮะแล้วอาจจะเป็นเทคนิคให้กับท่านผู้ชมได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับผมแล้วไม่มีแหล่งที่จะไปเติมแนะนำเลยนะครับเพจบริการเติม UC ราคาถูก by Wizard Gaming นะครับเพจนี้นะครับเป็นเพจที่รับเติม UC ของเกม PUBG Mobile ครับไม่ว่าจะมากจะน้อย ถ้าเกิดสนใจฝากกดติดตามเพจนี้แล้วก็ฝากเติมที่เพจนี้ด้วยแล้วกันนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย มีลง2คนตามมาติดๆเลย เราอาจจะต้องไปเคลียร์ให้จบก่อนครับถ้าเกิดเราไม่เคลียร์ให้จบแล้วมัวฟาร์มอาจจะโดนเก็บทีหลังได้นะครับในตอนนี้เขาลงมาเป็นปลายเมืองนั่นแปลว่าเรายังมีโอกาสที่จะเก็บศัตรูได้ถ้าเกิดเรารีบไปตอนนี้นะครับรู้สึกว่าจะลงแถวๆนี้แหละน่าจะยังไม่ได้ข้ามครับถ้าข้ามแล้วเนี่ยน่าจะ อันนี้น่าจะบอทนะครับ อันนี้บอทแน่นอนละบอทจะเดินแปลกๆนะครับจะไม่ค่อยสวนเราเขาจะเดินตรงๆนะฮะ แล้ว ศัตรูอยู่2คนตรงนู้นน่าจะ ได้ยินเสียงเราแล้วครับเมื่อกี้มีเสียง AK ลั่นมาด้วย ตอนนี้ยังไม่เห็นตัวนะครับแล้วถ้าเกิดเราวิ่งเข้าไปชาร์จเขาตรงๆนี่ไม่ใช่เรื่องดีครับ เฮ้ย อันนี้คนครับคนแน่นอน แต่เห็นแค่ตัวเดียว อีกตัวหนึ่ง ยังไม่ชัวร์ครับยังไม่ชัวร์ วิ่งออกมาขวา วิ่ง อะไรวะเนี่ย ลากเลยแล้วกันเพื่อน อุ๊ย What the คนเหรอเนี่ยเฮ้ย มันเหมือนเดี๋ยว มีสิทธิ์เป็นบอท อันนี้บอทครับ เดี๋ยวใครทักเฟซมาอย่าพึ่ง เดี๋ยวเรื่องโดนอะไรเนี่ย เฮ้ย มีเสียงเท้าออกจากขวาเมื่อกี้ เรียบร้อยครับ2ตัวในเมืองนี้ น่าจะออกเขียนแล้วเราก็น่าจะฟาร์มได้แบบ 100% แล้วครับบอกเลยว่าตรงนี้อย่างเดือดครับโคตรรวยอ่ะ ยิง flare กัน2ลูก ประเด็นคือยิงแล้ว ปกติคนเรายิงแล้วอ่ะจะต้องมารอตรง airdrop เว้ยแต่นี่คือแบบนิ่งจัดๆไม่มารอตรง airdrop เลยอ่ะ ผมงงมากคือผมรอดูยังไม่โผล่เลยเห็นแล้วฮะ1คน คือแบบ ต้องใส่ฟาร์มกันแล้วก็รอชัวร์ๆอะไรเงี้ย น่าจะเป็นตี้ที่ค่อนข้างมีประสบการณ์ในการโดนเก็บ airdrop แล้วมีการปู smoke ขึ้นมา มาละ มาละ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 ถ้าเขาโล่งผมยิงได้ถ้าไม่โล่งเราไม่ยิงครับ ผมมีแค่ไฟ ใจเย็นดีกว่าใจเย็นดีกว่า เห็นแค่1ตัวอีกตัวหนึ่งยังไม่ชัวร์ กำลังจะเก็บ airdrop ด้วยใจเย็นครับ ใจเย็นเอาชัวร์ๆก่อน เขารู้แน่นอนเอ้ยโอ้โหไฟโดนด้วยโดนปะน่ะ ไม่โดนเหรอ มาละ เสร็จไปหนึ่งศพ อันนี้บอทครับ ผมชาร์จซ้ายดีกว่า สัญชาตญาณของคนเราเวลาโดนยิงล้มอะครับยังไงก็ต้องเข้าไปหาเพื่อน อันนี้ซ้ำ เขา M4 เรา M7 เรา M7 เรา M7 เรา M โคตรตึง โอ้โห รวยซะด้วยพวกนี้โอ้โหผมบอกแล้ว ถ้าแบบชนะรวย2กล่องเงี้ยครับสบายละฟาร์มไป เฮ้ย เอา มาเก็บ airdrop แล้วเพื่อน เหมือนจะเห็นสองหรือคนเดียววะชิปอ๋อเดี๋ยว เอาขึ้นไม่ได้อีก แล้วเขาเอาตายปะเนี่ยเราเดี๋ยว ว่าแต่ มาเก็บ airdrop เหรอเพื่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วอะไรวะเนี่ยแล้วทำไมนายไม่ลงมายิงเราอะ ทำไมไม่ลงมายิง อะไรของเขาวะเขาไม่ได้ยินเราเหรอ ประเด็นคือแบบเราไหลลงไปนาน อันนี้บอท เราไหลลงไปแบบสไลด์หนอนนะแล้วแบบเสียงรถเราดังจัดๆเขาก็ยังไม่ได้ยินเราเหรอ หรือเขาอยากจะเก็บ airdrop อย่างเดียวเฮ้ย What the รู้สึกได้ถึงความ lag ที่แบบมหาศาล ถ้า lag อ่ะเท่ากับมีคนแน่นอนครับผมบอกเลยเทคนิคนี้ใช้นี่ฮะยิงอยู่ที่สครูครับเสียงปืนขึ้นละ มีเสียง AK ยิงน็อกไปหนึ่ง แล้วก็ AK ยิงน็อกไปอีกหนึ่ง ไม่รู้มันยิงน็อกยังไงกันมันมีดูโอไม่ใช่หรอ มี AK M4 M7 ยิงกันมั่วไปหมด โอเค เรามีมินิกับ AWM ถ้าเรา เอ๊ะเดี๋ยวนะผมรอเขาจับตื่นดีกว่าแล้วค่อยยิง โอเคไม่ตื่นแต่ What the What เดี๋ยว แล้วผมไม่เห็นได้ยังไงวะนะ สรุปเราได้หมดเลยเหรอ เอ้าแล้วเอ้า อะ What แล้วนี่ อะไรวะเนี่ยคือ3ตี้อยู่ด้วยกันเหรอถึงว่าล่ะมีทั้ง M7 AK อะไรเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวนะ คือ อย่างน้อยต้องเหลือ2ตัวครับผมมั่นใจเลยยังไงก็ต้องเหลือ2ตัว ได้ยินเสียงละเมื่อกี้น่าจะกำลังจับเพื่อนอยู่ แล้วจับเสร็จพอดีในจังหวะที่เรายิงน็อกผมมั่นใจเป็นอย่างนั้นครับ แล้วมีการขยับ มูฟไปทางขวา เสียงอยู่โดดลงแล้วคนหนึ่ง การฟังเสียงที่ดีครับมีประโยชน์อยู่ข้างล่าง1คน ตอนนี้ ต้องฟังดีๆอยู่ข้างล่าง1คนอีกคนนึงยังไม่อีกคนนึงอยู่ขวามือ อยู่ใกล้ๆเราใต้ตีนเรา และอีกคนนึงกำลังเดินขึ้นมา เราโดดลงไปเราจะเห็นคนจะยัง อยู่ข้างล่างด้านซ้าย ข้าง ยังไม่ขึ้นมา อุ้ย มีตัวโดนยิงคาน็อก จากเขาสูงเขาสูงยิงตี้นี้น็อกไปหนึ่งแสดงว่าอยู่ข้างล่าง มีการสโมกขึ้นข้างล่างชัวร์ 100% ในสโมกเดี๋ยวนะมีข้างนอกอีกตัวหนึ่งอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเอาข้างในให้จบก่อนหาให้เจอ ข้างนอกมีตัวหนึ่ง ข้างนอกกำลังเดินเข้ามาตัวข้างในมัน ออกมาข้างนอกเลยโดนยิงหลบมุม เดี๋ยวนะแล้วตัวข้างในบอทเหรอ บอทเดี๋ยวอยู่ข้างบน หรือข้างนอกหรือยังไงวะเนี่ยข้างบนเสียงเหมือนข้างบนครับ เสียงเหมือนข้างนอกไปเลยอะไรวะ โอเคสติครับหาบนเขาก่อนบนเขาเจอแล้วหนึ่ง บนเขาเจอแล้วหนึ่งตายน่าจะกำลังยิงตัวนี้ที่เป็นบอทผมมั่นใจว่าเป็นบอทไหมวะ เสียงมันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างบน คือ มึงมีตัวตนจริงไหมเนี่ย ไอ้บอทแก นี่กูเจออะไรอยู่ วิ ใช่ปะวะ เฮ้ยโอ้มีจริงด้วยข้างบน 1 2 2ตัวเดี๋ยวนะขึ้นชาร์จไม่ดีครับเขามี2ตัวเรามี1กระบอกซึ่งเราเป็นแค่มินิกับ AWM หรือว่าอัมครับ ตึกนี้เป็นตึกจิ๊กซอว์ซึ่งข้างๆสามารถปีนข้ามได้ครับโอเค เรามาอีกตึกหนึ่งกัน แล้วก็จะขึ้นดาดฟ้าครับแล้วก็กระโดดจากชั้นดาดฟ้านะไปอีกตึกหนึ่งวิธีการขึ้นนะครับคือเราต้องไต่ขอบตรงนี้ไปนะครับตรงรั้วนี้แล้วก็กระโดดข้ามไปเราพลาดไม่ได้นะเราเล็งก่อน โอเค เราจะดักเขาจาก ด้านบนครับศัตรูถ้าไม่เก่งพอจะเดาเสียงไม่ออกครับบอกเลยว่าเป็นงานหยาบสำหรับเขาแน่นอน เขาต้องฟังเสียงเท้าเราให้ดีครับ อ่ะเขาได้เช็คละเขาได้เช็ค เขาเช็คทุกประตู จะมาหรือเปล่า จะมาหรือเปล่าเขาไม่รู้ว่าเราอยู่ดาดฟ้านะ เขาเลยเช็คชั้น1ชั้น2อยู่ครับ เสียงเท้าใกล้มาแล้ว ใกล้มาก กำลังขึ้นมาชั้น2ชั้น3อยู่ชั้น3ละ ชั้น3กำลังเกาะมา กำลังเช็คประตูซ้ายขวาอยู่ หยุดอยู่ครับ ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ เชื่อเรา100 นัดด้วยเราไปไม่ได้ คือผมเห็นรถเขาด้านซ้ายครับแล้วตอนนี้วงหนีละ วงหนีออกไปไกลพอสมควร ถ้าเราไปชาร์จเขาแปลว่าเรามีโอกาสที่จะโดนลูดครับ ผมอยากฆ่าจังอะ แต่ควรหนีนะจังหวะนี้ควรหนีมากอะเอาจริง ผมว่าไปดีกว่า ไปดีกว่าครับ ไปดีกว่าเชื่อเวอร์อยู่ไม่ได้เดี๋ยวโดน100 นัดไปเถอะ ขโมยแล้วขโมยอย่าตามมาอุ้ยอุ้ย อ้าอุ้ยไปเฮ้ย ไปก่อนไปก่อนแน่จริงเจอกันในวงแน่จริงเจอกันในวงผมบอกเลยแน่จริงเจอกันในวง มีแค่มินิกับอัมครับเอาไม่ได้ ยึด location ก่อนเลย ยิงอะเขายิงอะไรวะ ยิงเอ๋ยเขายิงรถเราปะ น่าจะยิงรถเราครับ สวัสดีมามองหน้าทำไม เหลือตัวเดียวแล้วครับตีนี้ ยังไงก็ต้องตายวงอะถ้าไม่ยอมให้เราฆ่ายังไงต้องตายวงครับน่าจะ เนี่ยเขายิงรถเดี๋ยวนะ ทำไมอะผมไม่ยิง ผมผ่อนยังไม่หมด ไม่ให้ยิงไม่ให้ยิงอย่ามายุ่งกับรถผม ผมขโมยคุณมานั่นแหละแต่อย่ามายิง What <laughs> the fuck เห็นวิ่งออกขวามานะ ยังไงซ้ายเขาไม่มาครับยังไงเขาต้องมาขวาละ นะ <laughs> เดินปั๊มยาอยู่ โดนขโมยรถก็ โคตรโกรธอ่ะผมบอกเลยโคตรโกรธ มีรถชนตรงนี้เฉย เดี๋ยวนะ แล้วอุ๊ย what เดี๋ยวนะอะไรเนี่ย อีกตัวนึงอ่ะ เอ้า ไอตัวสุดท้ายครับผมว่าอยู่ด้านหน้าชัวร์ 100% มันอยู่ด้านหน้าเราแน่นอนครับแต่เรามีแค่มินินี่เด็ มันมีแค่มินิมันสู้ยากครับ เดี๋ยวปู smoke ไปแล้วก็ใช้ reflex ครับ reflex คือการหันสวนทันทีนะเดี๋ยวผมจะใช้ reflex ก็คือหันสวนทันทีครับ แบบยิงปั๊บยิงปุ๊บเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นมาดิหนึ่ง เกือบแห้ง What the hell โอ้โห จบไปที่ 24 คิวนะครับในเกมนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบถ้าหาก็ติดตามกันด้วยนะครับผมไปแล้วครับทุกท่าน โชคดีครับสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง 5-6 ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ
ロブリサクリサボノガンタフティヤラカニボッチククピイエバンアイビセピットサバフティバクラハニエバセユクピシラエイメタセランキエロカイバコンビヨダンセマライヤサライバンサリビリヒプププタプトアプピプトピリアンメンイエバンソリベヘナセラコインメ。